สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาขอแก้มือนะครับลูกซองควงอัปเกรดนะจากคลิปที่แล้วเนี่ยที่ผมได้เปลี่ยนปืนเป็น M79 นะครับมี FC คนหนึ่งนะฮะบ่นอยู่นะครับว่าอย่าหาทำนะเล่นปืนอะไรก็เล่นปืนนั้นตามปกคลิปไปเลย อย่าไปทำแบบนี้นะครับผมขอโทษนะฮะขออภัยทุกท่านด้วยนะฮะที่ไปเปลี่ยนปืนผมก็กะเปลี่ยนแบบเล่นๆนั่นแหละแล้วก็เปลี่ยนคืนนะครับแต่ว่าปืนมันหายฮะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาขอแก้มือแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเล่นให้เต็มเกมเลยแล้วกันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับมีกิจกรรมดีๆมาฝากครับตัวละครอานิต้าครับเติมไม่ครบ1เพชรเราก็ได้รับตัวละครนี้ไปเลยนะคุณผู้ชมสามารถใส่ทักษะนะครับได้ถึง4ช่องฮะคุณผู้ชมฮะก็เริ่มต้น16นะครับหมดเขต20กันยายนนี้นะแล้วก็ยังมีแพ็คนะครับลดราคานะครับจาก
Okay.
1,199 เพชรเหลือ599เพชรเท่านั้นนะครับก็ตั้งแต่วันที่16กันยายนนี้เป็นต้นไปเลยนะครับสำหรับแพ็คตัวละครนี้มาในส่วนของ top up กันบ้างนะครับ top up เนี่ยก็จะมีโทเค็นมังกรฟ้านะเติมไม่ครบ499เพชรนะครับก็จะได้รับกล่องนี้ฟรีๆไปเลย10กล่องนะครับ3วันเท่านั้น 17-19 กันยายนนี้นะครับผมในส่วนของร้านค้าอาวุธก็มีมาใหม่เหมือนกันครับเป็นปืน Kingfisher แล้วก็ MAG7 นะคุณผู้ชมนะเข้ามาขายในร้านค้าแล้วนะครับคลิกไปที่อาวุธนะครับขายในราคากล่องละ35เพชรเท่านั้นครับคุณผู้ชมตั้งแต่วันที่16กันยายนนี้เป็นต้นไปเลยนะฮะในส่วนของคาตานะเอสนะครับในตู้
Okay.
Lucky Royale คุณผู้ชมครั้งที่แล้วเนี่ยคือแบบคนกินเอสจนเป็นเบาหวานยังไม่ได้เลยนะฮะบางคนนะครั้งนี้กลับมาให้หมุนนะครับครั้งละ19เพชรเท่านั้นฮะคุณผู้ชมฮะรางวัลใหญ่ก็เยอะแยะมากมายนะครับมี999เพชร99เพชรแล้วก็9เพชรนะฮะแล้วก็มีคาตานะข้างในอีกด้วยนะครับผมกิจกรรมนี้เนี่ยจะสิ้นสุดในวันที่22กันยายนนี้เท่านั้นนะครับในส่วนของ AK Blue Flame Dago นะครับผมตอนนี้กลับมาแล้วฮะ AK มังกรฟ้านะครับผมนานๆจะกลับมาทีนะครับผมก็มาในกิจกรรม8ทีการันตีไอเทมนะครับผมเอาของที่ไม่ต้องการออก2ชิ้นหมุนครั้งแรก9เพชรนะครับกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดวันที่30กันยายนนี้เท่านั้นนะครับมาในส่วนกิจกรรมที่ยังมาไม่ถึงกันบ้างนะครับก็จะมีกิจกรรมร้านค้าโมโคฮะอันนี้ลดแน่นอนนะครับในวันที่19ถึง24กันยายนนี้นะคุณผู้ชมเก็บตังค์รอไว้เลยแล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับจะเป็นลดกระหน่ำยกคลังครับตัวละครทุกตัวท่าทางทุกท่าลดราคานะครับตั้งแต่วันที่19เป็นต้นไปฮะส่วนท่าทางเนี่ยลดถึงวันที่20กันยายนนี้เท่านั้นนะครับไปคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าลูกซองควงอัปเกรดที่ยังไม่ได้อัพเลเวลเนี่ยมันจะสุดขนาดไหนนะครับผมเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูแบบเต็มๆเกมเลยแล้วกันไม่เปลี่ยนปืนอะสัญญาไม่เปลี่ยนปืนนะฮะเกมนี้
Okay.
มาคุณผู้ชมตอนนี้เข้ามาอยู่ในเกมแล้วนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวปืนลูกซองควงอัปเกรดนะครับมาขอแก้ตัวนะคุณผู้ชมคลิปที่แล้วเนี่ยผมไปเผลอเปลี่ยนปืนเป็น M79 นะครับผมกะจะเล่นแป๊บเดียวอะแล้วก็จะมาเปลี่ยนปืนคืนแต่ว่าลูกซองควงอัปเกรดผมมันหายฮะหายจากกล่องศพ FC บ่นเลยขออภัยด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเกมนี้จะเล่นแบบว่าเต็มเกมนะฮะทุกคนก็เป็นปืนที่ยังไม่ได้อัพเวลนะก็เกมนี้เนี่ยมีแต่คนเล่นเก่งๆนะคุณผู้ชมเล่นเป็นทั้งนั้นเลยอะ คือแบบมีแต่สายเติมมาเอาง่ายๆนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลุยที่บิมาสกิกันแล้วกันนะครับผม ไม่รู้ว่าจะเจอปืนเร็วหรือเปล่านะครับลูกซองควงก่อนอื่นนี้ขอหาก่อนเลยเวลาเราจะเล่นปืนอะไรนี่มันไม่ค่อยจะเจอนะปืนอะ ผมเคยเปิดกล่องเหลืองเลเวล1เนี่ยได้ 2,000 เหรียญนะแล้วก็ซื้อไอ้วอลเรื่อยๆเรื่อยๆได้9ลูกนะครับผมแต่บางทีมันก็เกลือแบบนี้เอ้ยไม่เกลือนี่ว่า M4 เวล3ครับคุณผู้ชม แต่ว่า skin นี้มันเป็น skin ฟรีไงที่เกมแจกแต่ว่า stat มันก็โอเคนะรู้สึกว่า stat นี้จะเป็น damage บวก1แล้วก็อัตราบวก2นะครับ
Okay.
โอเคเดี๋ยวเราเล่นคู่กับซองควงเดี๋ยวเราไปหาซองควงด้านล่าง ถ้ามีมันต้องแวบๆแวมๆมาบ้างอะแต่อันนี้ไม่น่ามีนะครับเฮ้ยเจอว่ะสวย มาดิ เจอแต่หัววันแบบนี้นี่รันโชว์ไป1ดอกเป็นไง <laughs> เจอปืนไวไม่ใช่ไม่เจอคนนะคุณผู้ชมนะหาคนไม่ช่วยเจอนะครับเอ้ยมีสั่นคุณผู้ชมแป๊บนึง เดี๋ยวนะ ตรงไหนเพื่อน โดนระเบิดมาด้วย เจอ ไม่แตกฮะ ยิงดักยิงดักมาดิ โป้งหัวแตกมาโอ้โห ยิงหลายเม็ดจัดคุณผู้ชมกระสุนหมดเลย <laughs> โอ้ ยิงไม่ค่อยตายนะครับผมเดี๋ยวนะขอซื้อกระสุนแป๊บ2เซตไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะ ไอซ์วอล โอเค1คิวครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเราล่าต่อฮะตอนนี้ของเราพร้อมแล้วนะครับไอวอล5ลูกเดี๋ยวเราขึ้นพีคเลยแล้วกัน38คนครับบนแมปเวลาเราหาคนนี้มันก็ไม่ค่อยจะเจอนะมันมีคนชุบกันนะครับตรงนี้ แต่ชุบกันได้สักพักแล้วแหละเป็นนาทีหนึ่งแล้วนะครับที่มันชุบกัน เฮ้ย อุ้ยมีคนเปิดล่าเราอะ ผมอย่างชอบเลยแบบนี้ผมอย่างชอบเลยคุณผู้ชมเปิดผิดคนหรือเปล่าเพื่อน เรากำลังหาคนพอดีอยู่ตรงไหนมันจะขึ้นมาแล้วนะเจอละ อุ้ยนิดเดียวคุณผู้ชมห้าวนักใช่ไหมเพื่อนห้าวนักใช่ไหมว้าย ใจเย็น เจอ ไม่ขึ้นหัวเลยอะไรวะ ดันครับคุณผู้ชม โป้งหัวแตก อย่าแป๊บ เอา3ตัวฮะ กันเลยไป อุ้ยมันชุบเพื่อนแน่เลย ใจเย็นอย่าชุบอย่าชุบเพื่อน ไปแล้วจ้า เอา ดาวมาดิโอ้โห อีกตัวไหมล้ม3นะครับที่นี้คุณผู้ชม มาดิห้าวนะก่อห้าวนะก่อ เปิดใส่ใครไม่เปิดมาเปิดใส่ผม ไอ้บ้าเอ๋ย ไปเดี๋ยวเราไปเปิดตลาดด้านล่างดีกว่าคุณผู้ชม มันดีวะมันดีวะมันรู้ตำแหน่งศัตรูแบบเนี้ย มาดิเปิดใส่ผมหน่อยผมอ่อยแล้ว 2,000 เหรียญนะครับเอ้ยไม่ต้องเปิดแล้วครับคุณผู้ชมฮะผมเจอ อยู่ในบ้านหลังนี้ครับค่อยๆย่อง อุ้ย2 ตัว ดาว ใจเย็นเพื่อน เข้าบ้านก่อนทางคุณผู้ชม ปัญญาแป๊บปล่อยมันยิงกันไป ขึ้นบ้านก่อนคุณผู้ชมหลายตัวจัดครับตี้เป็นด้วยนะตี้นี้ นี่ไง โหหมัดไฟมาเลยอะ อ้าวใจเย็นข้างบน ต้องเอามันก่อนดาวไปมาดิ skill วันนี้เที่ยวมานะครับเป็นไฮยาโตะตาเหี่ยวแล้วก็โมโคนะ คือยิงแรงมากอะทุกคนดูดิ อย่าแป๊บตี้เนี่ยตี้ฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นนะคุณผู้ชม เฮ้ยนี่ไง จุดส้มครับนักโทษนักโทษ แหกคุกกับเพื่อน ไอ้วอลเราไม่มีเล่นอะ ไปเดี๋ยวเราไปดูไอ้วอลข้างบนครับคุณผู้ชม
Okay.
มีไอ้ดอกตกพอดีฮะ น่าจะมีไอ้วอลเล่นอยู่3 ลูกครับคือ 90% นะครับใน airdrop เนี่ยมันต้องมีไอ้วอล ตรงนี้มันยังยิงกันนะน่ะเจอผมเจอ แตกไป ดาว อุ้ยโดนลัดป่ะ ตรงไหนลัด เจอ บ้านด้านขวายิงกันยังดุเดือดครับคุณผู้ชม ยิงกันอยู่นะ แจมดีแบบนี้รออะไรล่ะ เฮ้ย มีตัวมา เห็นเพื่อน โป้งแตกเอ้า ดาวสามฮะ เยอะจัดเยอะจัดคุณผู้ชม ถ้าสั่นเมื่อไหร่ผมออกตัวเลยอะ ตัวมาละ ไปให้บ้านอีกหลังดีกว่าปลอดภัยกว่า ดาว เหลือ14 คนนะครับบนแมปคุณผู้ชมเฮ้ยเหมือนมีเสียงอะ นี่ไง โป้งแตกมา อีกตัวหนึ่งยังไม่แตกนะคุณผู้ชมนะน่าจะชุบกันได้แล้วนะครับผม ไปโดนก่อน เช็คด้านบนนะ ต้องเช็คให้ดีอ่ะ อ๋อ ยังไม่ชุบครับซ้ำไป เอ้า ใจเย็นเพื่อน วัดหัวแม่งเลยดีไหม เฮ้ยโอ้โหบาเลตไปแล้วจ้า ใจเย็นเพื่อน ปัญญาแป๊บ11 คิวครับคุณผู้ชมตอนนี้ มีรถมา ไปมาก่อน เฮ้ย ดาวโคตรแรง ยิงโคตรแรง M4 หูดอกละ40 42บ้าไปแล้วรัวขนาดนี้ <laughs> โอ้โห กิวนี้แม่งสุดคุณผู้ชมมียิงกันด้านหลังนะครับแต่บ้าน L มีฮะผมเห็นละ1ตัวไอวอลเราเหลือ1ลูก เฮ้ย โป้งแตก เฮ้ยเดี๋ยวเราเอาไอวอลก่อนซ้ำก่อนวงยังไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกมั้ง ยังไม่ไกลเท่าไหร่เอ้ย โลกหมดแล้วฮะตอนนี้13 คิวครับคุณผู้ชมเฮ้ย วู้หลานไม่ทันเดี๋ยวนะ ทั้งขวาทั้งซ้ายเลยนะครับเสียงปืน ไง เอา ตามก่อนแล้วกันนะครับผม เฮ้ยมีตัวมา ไปเลยไป โป้งแตกมา ไอ้บอกก่อน อุ้ยมีเสียงมีเสียงผู้ชมไปแล้วจ้า จะเอ ยังไงแตกไปมาดิโอ้โหไอ้วอก่อน ปั๊มของแป๊บ <laughs> เฮ้ยเปิดปินผิด เปลี่ยนคืนเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แม็กเทปผมอยู่ไหนวะ แม็กเทปแม็กเทปนี่ไง โอ้โหเสียเวลาไหมเนี่ย เดี๋ยววอยังเยอะคุณผู้ชมเฮ้ย เอ้า ใจโอ้โหเปลี่ยนปืนผิดอ่ะ หูจะจับซองควง ไปจับ ปืนพกเฉยโอ้โหอะไรวะ เรียบร้อยเลยคุณผู้ชม โอ้โห โอเคคุณผู้ชมวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับจัดให้แล้วนะลูกซองควงอัพเกรดแบบเต็มเกมนะฮะอยากดูคอมโบกับปืนอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะโอเควันนี้ก็ขอตัวต้องลาเพียงเท่านี้นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะครับผม